สีเหลือง
Yellow.
สีม่วง
Purple.
No.
สีน้ำเงิน
Blue.
สีเขียว
Green.
สีส้ม
Orange.
สีแดง
Red.
สีฟ้า
Sky blue.
ดูการ์ดเหล่านี้สิ เรามีสุนัข1ตัว ช้าง2ตัว ลิง3ตัว กบ4ตัว แมว5ตัว สิงโต6ตัว แรคคูน7ตัว เพนกวิน8ตัว หมี9ตัว หนู10ตัว
เรามาเริ่มกันที่เลข1 1
1.
มามองหาลูกบอลสีเหลือง1ลูก
สีเหลือง
Yellow.
หมายเลข2อยู่ไหนนะ
2
2.
จากนั้นเราต้องวางลูกบอลสีแดง2ลูกไว้ที่นี่
1, 2.
หมายเลขถัดไปคือ3 1 2 3 3
3.
เราต้องการลูกบอลสีฟ้า1ลูกและลูกบอลสีเขียว2ลูก
Sky blue. Green.
หมายเลขถัดไปคือ4เราต้องการลูกบอลสีน้ำเงิน2ลูกและลูกบอลสีส้ม2ลูก
4.
สีน้ำเงิน
Blue.
สีส้ม
Orange.
The clock struck one, the mouse ran 5
5.
ตอนนี้เราต้องการลูกบอล5ลูก ลูกบอลสีม่วง3ลูก และลูกบอลสีฟ้า2ลูก 6
6. Orange.
ใส่ลูกบอลสีส้ม3ลูก บวกลูกบอลสีน้ำเงิน3ลูก 7
7.
ตอนนี้เราต้องการลูกบอลสีแดง6ลูกบวกลูกบอลสีเหลือง1ลูก
1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7.
8 ลูกบอลสีเหลือง3ลูก บวกกับลูกบอลสีม่วงอีก2ลูก บวกลูกบอลสีเขียว3ลูก 9
9.
10
10.
และ10ลูกสุดท้าย ลูกบอลสีเหลือง3ลูก บวกกับลูกบอลสีส้ม2ลูก บวกลูกบอลสีฟ้าอีก2ลูก บวกกับลูกบอลสีม่วง3ลูก
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.